สวัสดีผมเมย์เป็นน้องตั้งหลายสวัสดีแต่กอแต่เสียวตุกอตุกคนค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะวันนี้นะคะใหม่ก็มาที่พระธาตุจอมหมอกนะคะพระธาตุจอมหมอกสถานที่กำลังปรับปรุงแล้วก็สร้างนะคะคือเรามาครั้งที่แล้วคือมาสองครั้งเนาะไม่เห็นทะเลหมอกนะคะแต่วันนี้นะคะเราเห็นทะเลหมอกนิดๆนะคะเป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็น พระธาตุจอมหมอกนั่นเองนะคะที่เรามาสองครั้งแต่ไม่เคยเห็นจอมหมอกนะคะวันนี้เรามาเช้ามากนะคะก็จะเห็นวิวทิวทัศน์แล้วก็ทำบุญที่ พระธาตุจอมหมอกนั่นเองนะคะคือเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยเนาะข้างหลังก็จะเป็นสร้างโฮงสองชั้นนะคะ โฮงสองชั้นแล้วก็วันนี้ก็เป็นวัน เขาเรียกว่าเข้ากรรมฐานเนาะเข้ากรรมฐานก็คือนั่ง บนท้องมาสัตว์ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะใหม่ก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะคะไปชมวิวกันนะไปชมวิวแล้วก็ไปไปไหว้พระธาตุจอมหมอกกันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะใหม่ก็ได้มาเห็นทะเลหมอกนะคะอาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่าก็ได้มาเห็นเนาะวันนี้นะคะดู บรรยากาศสวยงามมากนะคะ วัด พระธาตุจอมหมอกนะคะ อ๋อทีนี้นะคะปรับปรุงเป็นที่แบบ สถานที่เที่ยวสถานที่แบบสัก สักการะบูชานะคะบูชาพระธาตุจอมหมอกนั่นเองนะคะ
ก็สมมติมาทางเขาใส่เป็นนี้ อ่ามีพระภิกษุใส่วัตถุย่าง
พระภิกขุใส่วัดโหย่างอันนี้เป็นจื่อพระภิกขุติมาเข้ากรรมะ
มาเขาปฏิวัติ
อ๋อมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะ
ผาสติโนวะ ไหนเนาะ
วัด วัด
วัดรอนเมือง
วัดลอนเมืองเนาะ พระสติ
อ่า
อ๋อ ก็คือ
หา หมาสามอ่อน
มหาสามอ่อน
ยังโกง ยังโกง
วัดยังโกง
อืมใครก็มีก็อันก็เป็นคนร้องกัน อันนี้สำนีจีบไหม
อันนี้ไม่มีชื่อนะคะ
อันนี้สำเป็นพระภิกษุสาม
พระภิกขุ
พระ พระภิกษุพระพุทธ
พระภิกขุสามวัดโหคงนะ
ภิกขุสาม
พระภิกขุสามแดง
สามแดง
วัดน้องออ
วัดน้องอ สติใจปัจจัยใจ
สติอันนี้คือการลองก็คือการใส่บาตรของ
มหา
พระภิกษุสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะ
ใส่ ภิกขุหลวงเกี่ยววัดสมักี กับมาปั่นใส่เลยนะ มหา มหาหยีบันกาสมบูรณ์หมหาหยีก็มาโดน ภิกขุภิกขุทวน สมักีมหาหยีก็มานี่ก็มาอยู่ ภิกขุตุย วัดคนยาว อยู่ ภิกขุหยอด วัด ดอกป้าน ภิกขุ ที่วัด องค์คำองค์คำนะ ตอนนั้นก็ลงสุขขัง หาใส่น้ำ หาไปคู่ใส่ ตู้ค่ะ ตอนนั้นก็ลงสุขขัง
อีเปิ่นอย่างเลยก็เดินมา
ตอนนั้นก็ลงสุขขังแบบอย่างไรดูไปจะที่เรา
อ๋อให้ดีแก
ตอนนั้นก็ลงสุขขัง อาจารย์
กี่ตอนเนี่ย
ตุอีปานังก็ลงสุขขัง ตุอีปานัง
อากาศหนาวนะคะหนาวเย็นประมาณสิบองศานะคะที่เชียงตุงนะคะ
ปานังก็ลงสุขขัง ตุอีปานังก็ลงสุขขัง
ก็ดีนะคะวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเนาะก็สะดวกหน่อยนะคะ
มาแต่ข้านั้นเนี่ยก็
ได้ลองเสร็จเรียบร้อยเขาเรียกว่าลองนะคะลองก็คือหมายถึงว่าใส่บาตรนั่นเอง
อะไรปฏิบัติอยู่ตั้งมือนะคะเนาะ ตามในก่อน
ตักวัดตักวัด
นะคะ
ในสิ่งร้องมันนี่ค่ะเนาะ
ใส่บาตรก็คือ
ในสิ่งร้อง
เรา
ตักวัด
นั่นนะคะ
จะเอาเป็นเงินนะคะเงินจาร์ดนะคะประมาณ
ก่อนที่ใด ขอให้ทุกอันตอนที่ใดปฏิบัติธรรมอย่างนั้นเนาะ
สองร้อยจาร์ดนะคะก็แล้วแต่ศรัทธานะคะจะห้าร้อยจาร์ดก็ได้เนาะก็คือ
อันนี้ก็ขออะไรปลอบใจ
จะส่วนมากจะเอา
ครับผมโยมศรัทธาเนาะ
เอาเงินนะคะ
เหมือนนั้นในอาหารไทยเจ้านี้ในก่อนมีเจ้าแต่หน้าศรัทธา
ลอง ลองบาตรนะคะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวพาไปชม
เนาะ
ตักวัดวะลองวัด
วันนี้นี่ก็
พาไปชมทะเลหมอกอีกครั้ง
ไปตั้งไป
แบบนี้เนาะ
หนึ่งนะคะก็ได้พาชม ทะเลหมอกแล้วก็ไหว้พระธาตุจอมหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกินข้าวเส้นกันนะคะที่นี่เขาจะมีการเลี้ยงข้าวเส้นเนาะข้าวเส้นก็จะเป็นเจนะคะถ้าเอาเนื้อสัตว์ขึ้นมาตรงจุดนี้ไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นข้างล่างอ่ะได้อยู่นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปชิมนะคะข้าวเส้นเชียงตุงกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะข้าวเส้นที่ใหม่เคยให้ให้ชมที่บ้านปกใต้นะคะแต่ว่าน่าจะคนละเจ้ากันหรือเปล่านะคะแต่ว่าเส้นคล้ายๆกันแบบนั้นนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนเนาะจะเป็นข้าวเส้นเจนั่นเองนะคะไปดูว่าข้าวเส้นเจจะน้ำข้นหรือว่าน้ำจางหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะไปชมกันค่ะ อันนี้ก็เป็นโฮง สองชั้นสามชั้นนะเปิดก็เฮ็ดใหม่ขึ้นมาเนาะอุ้ย อ่านะ นี่ก็ที่ใส่ข้าวเส้นนะคะ นี่เป็น พี่น้องมันนำค่ะแจกข้าวเส้นข้าวซอยกันเนาะ ข้าวซอยเอาไปเตยข้าวซอยกันค่ะ ข้าวอ๋อ อันนี้ข้าวเส้นนะคะข้าวเส้นข้าวซอยกันเนาะ มีข้าวเส้นอ่ะ ข้าวเส้นในโลกอ่ะอ๋อข้าวเส้นไม่ได้ลวก ไม่ได้ลวกนะคะ ไม่ได้ลวกไม่ใช่ อันมีแต่ข้าวซอยนะคะอันนี้เส้นข้าวซอยค่ะ ใส่ผักถั่วน้อยนะคะก็คือเหมือนผักเต้าเหมียวเนาะแต่ว่า จะมีผัก โอ้ย ผักเต้าเหมียวจะ จะมีใบเยอะนะคะ อ่าเราไปดูนะคะ อันนี้คือน้ำข้าวเส้นเชียงตุงนะคะ ก็จะทางก่อนนะคะเขาเรียกว่าทางเนาะทางก็คือ คือเหมือนถึงลวกก่อนนะคะไหลน้ำนะคะไหลน้ำ <laughs> ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> เขาเรียกว่าถางน้ำก่อนแล้วก็เอา น้ำข้าวเส้นเอ้ยกันกัน
อันนี้นะเป็นอันนี้นะ
สักกันนี่นะ
บุงยัวเนี่ย ปรุงกันนะ
ข้าวซอยนะคะข้าวเส้นยังไม่โลกนะคะข้าวซอย
เดี๋ยวติดทำหมดนะ
เราใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลไปนิดนึง
เออ
แล้วก็ใส่พริกอีก
เดี๋ยวนะ
พริกนิดนึงนะคะ แล้วก็ชิมดูก่อนว่าเกลือผงชูรสโอเคไหม เกลืออีกน้อย
ผมใจมันปากกายว่ะ
เกลืออีกน้อยหนึ่ง
ปาก
ฉันเท่าก่อนมาจำเด้อทำนะ
แล้วก็ผงนัวผงชูรสนิดนึง
ทำนะ
นี่ก็จะกินกับข้าวแคบตะตะลุดนะคะข้าวแคบนะ จังหวานนั่น
หวาน
หวานหวาน <laughs> หวานอยู่อ่ะอร่อยนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะว่าอร่อยอย่างที่แม่กับป้าพูดไหม <laughs> นี่นะคะก็ไปชิมก่อนเนาะ
แต่ถ้ายังไม่มา
เจ้าของได้ละคืออะไรยังเบี่ยงได้ละกันนี่
ไปชิมกันนะคะข้าวซอย
อืม เอาโตไปสองสองเหลืองเต้าเหลือง
อร่อยค่ะ
เขาเห็นหรอแบบนี้อะไรกันหรออันเดียวนี่เสียงพระนี่
ตะตะลุดอร่อย
อืมสองเหลือง
เขาจะใส่ถั่วลิสงนะคะถั่วลิสงแล้วก็เอาไปคั่วเหมือนคล้ายๆกับ อ่าน้ำเงี้ยวนะคะแต่ว่าจะเป็นตะตะลูดนะคะตะตะลูดก็คือเจนั่นเองนะคะที่เชียงตุงจะเรียกว่าตะตะลูดเนาะ ตะตะลูดนี่เป็น อ่าลูดเป็นตะตะลูดในภาษาหมันเนี่ย
อืม
เนาะตะตะลูดอ่ะนะ กำเฮาเนาะ
อันดูอีกไง
อ่า กำเฮาก็ มั่วลูดนั่นน่ะเนาะ
ฮะ อู้อ่ะตั้งบาทเลย
ก็กินกับ
อืม
ผักนะคะอันนี้ข้าวเส้นเนาะ
พัฒนาพัฒนา พัก
เห็นเห็นน้องใหม่ทีใดก็กินทุกทีนะคะจะให้พี่ๆทุกทุกคนนะคะได้ชมนะคะว่าข้าวซอยเชียงตุงนะคะจะเป็นข้าวซอยสดนะคะข้าวซอยน้ำโคนั่นเองนะคะ
อะไร มันเปลี่ยน อืม
แล้วก็กินกับข้าวแคบเจนะคะ อร่อยค่ะอร่อยมาก โอเคขอตัวไปกินก่อนนะคะ นี่เนอร์อันนี้อันนี้เป็นเนื้อซาเจ เนื้อซาเจนี่เอาเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเขาเฮ็ดอะเนาะ เอ่อที่มันเป็นลูกกลมๆนะคะ
เป็นบุ๊กเป็นบุ๊ก
บุกอะอ๋อเป็นบุกนะคะ เป็นบุกที่เป็นกลมๆที่แห้งๆมาแช่น้ำแล้วก็มาทำเป็นลาบเจนั่นเองนะคะ <coughs> อร่อย <coughs> ในอายมันปกคุกปกแกน โอ้ น่าอร่อยนะอันนี้ทำแจกนะคะ อันนี้โคทางน้ำโคกอ่ะ
โค
เอามาโคทางนั้นเนาะ
โคนั่น
อ๋อเอาไปผัดเอาไปผัดอีกนะคะ มันก็คือถวาย พระภิกษุที่มาเข้ากรรมฐานที่นี่นะคะ ก็จะเป็น เป็นเจ๊เซ็งๆเนาะ
เจมันอ่ะ
อันนี้จะเป็นสร้างหนาไข่ซอสนะ ไข่ซอสกับเจ๊อะ
เจเขากินอ่ะตุผาเขากิน
อ๋อคล้ายๆกับกินมังเนาะ กินมังได้นะคะ เฮ้ยเหนื่อยเดินขึ้น
กาวาโภโคปกะนานาต่างๆจ่อยเหลือถึงซ้ำถึงเสียงมีทางในการกินการทานการบุญมีที่ไหนเขาเจ้าของลุ่มละ มีการกินการทานที่ไหนก็จนขึ้นมาอยู่มาตานเป็นผู้เป็นสู้ก่อน
พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะพรุ่งนี้ก็คือออกแล้วนะคะ
ขอ ขอบคุณพระเจ้าที่เก่าเนาะ
น่าจะปฏิบัติธรรม น่าจะเจ็ดวันนะคะเจ็ดวันด้วยกันเนาะ
ก็บอกไปหอไปหนก็ขอได้เกิดที่สามตัวเนอ
อ้าวอย่า
สามเกิดว่าในก็สภาโลกูวินาสันตุมาเตภวะอันตรายโยสุขีติกายโกภวะอภิวาทานาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโตสุขังพลัง
ไหนแม่
อ่า
เออเก้าหนึ่งแปด
สาธุสามกรรมอยู่ในมีจุกมีหลับเจอกี่สามตัวเด้อ
สาธุ
ไม่อยากพอก่อนเอาไปไตโอสามตั้งเด้อ
ถูกหวยต้องมาเป็นเจ้าภาพที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะก็ใหม่ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะก็ได้ชมทะเลหมอกที่วัดเออไม่ใช่วัดพระธาตุจอมหมอกนะคะ เออมีอยู่ในนู้น นี่นะคะก็ยังมีอยู่นะคะเนาะปกติจะไม่มีแล้วนะคะใหม่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะลาไปก่อนนะคะวันนี้น้องหนุ่มไม่ได้มาด้วยนะคะเพราะว่า คือใหม่ก็ไม่ได้แบบตั้งใจมานะคะก็คือแม่บอกว่าไปก็มาปุ๊บปั๊บเลยนะคะก็เลยได้มา เห็นทะเลหมอกเนาะแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยนะคะลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย